แล้ว Wi-Fi ออกมาแค่นี้ Wi-Fi ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องไปอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะถึงจะใช้ได้ แต่นี่มันเป็นซิมก็ซิมนะคะ ใส่ซิมทั้งสองเครื่องนะคะ แล้วก็ Wi-Fi เครื่องหนึ่ง เพิ่งเติมใหม่มันอันนี้อยู่ แต่ถ้าเราใช้เกือบจะครบเดือนไปอะไม่ค่อยเสถียรเนาะ ทั้งซิมทั้ง Wi-Fi เดือนละ700กว่าละ <laughs> ซื้อความสุขนะคะ ซื้อความสุขนะคะ เดี๋ยวเบื่อเมื่อไหร่ก็ค่อยเลิกทำเนาะ ตอนนี้ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ ถึงเราไม่ทำเราก็ต้องไปหาเพื่อนๆอยู่ดีนะ เพราะว่ามันยังคิดถึงเนาะ มันยังผูกพันอยู่นะคะ ยังคิดถึง น้องๆนะคะ นึ่งข้าวด้วยนะคะ เอ๊ะร้องเพลงอะไรดีนะคะ คุณแหม่มเขาก็ยังร้องเนาะ ชอบไปหาคุณแหม่มเขาก็คุยสนุกดีนะคะ แต่พี่ระวีคุยสนุกไม่ค่อยเป็น แต่ถ้าพิมพ์ได้นะคะ แปลกจังเลยถ้าพิมพ์ตลกนี่ได้ แต่ถ้าคุยอ่ะ คุยไม่เป็นนะคะ พิมพ์คุยนี่เป็น แต่ถ้าพูดตลกไม่ค่อยเป็น แต่คุณแหม่มนี่เขาพูดตลกเป็นนะเขาออดอ้อนเป็นเลย <coughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่น้องเลมากนะคะ จอดไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปธุระไหนก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำไปเรื่อยเลยเนาะ ทำเล่นๆไปงั้นนะคะ คุยคนเดียวนะคะ หาคาราโอเกะเนาะ อยากจะไอแล้วนะคะ ฟังเสียงนก กระซิบสวาทนะคะ เพราะดีเนาะเพลงนี้เนาะ ไม่เอาดนตรีเนาะ เมื่อกี้ลืมขยายก่อนแล้วก็อันนี้นะคะ ยามนี้เธอนอน หัวใจร้าวรอนหรือเปล่า เธอคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้า